อื้อหือ เห็ดแม่ไก่จ้ะ เห็ดแม่ไก่ เอาไปทำ โอ้ย เอาไปเฮ็ดเฮ็ดสามรสจ้ะจ้ะเด้อพุ่นนะ กำลังสวยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังสวยๆจ้ะ นะเนื้อขาวจั๊วะ โอ้ยฉีกขาด เหลือก็ตั้งแต่ไอ้ที่มันยังอ่อนๆที่มันแก่แล้วก็ปล่อยเพิ่นไว้ สุดยอดเลยว่าซั่นเถอะ พี่นะ เต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นนั้นน้อยๆอ่อนๆนี่กำลังขึ้นเพียบเลยจ้ะเด้อ แต่ว่าอันนี้อ่อนแล้วจะเอาก่อน สวยงามขนาด พุ่นน่ะ อ่อนคักหลาย เฮ็ดให้มันจืด ฝุ่นเปื้อน เก็บออกก่อน พุ่นน่ะ ทางพี่โอ้ยพุ่นน่ะจ้ะ สุดยอดบ่พุ่นน่ะ ห้อยคนมาเตะมาต่อยเพิ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี ขออนุญาตวางถึงๆจ้ะ เลิกงานก็แวะมาเลยพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่นน่ะ สุดยอด อันนี้น้องแอเพิ่นเด้อเพิ่นมาพ้อ แต่เพิ่นเขียนมาถามจะว่า อยากได้ก็ไปเอาเด้อว่าซั่น พุ่นน่ะจ้ะ เอาละค่ะ เก็บไปตากแห้งไว้ พุ่นน่ะ ก่อนนี้ก็คือสิกระตานี่คือสิเต็มเดี๋ยวจะจังสิขึ้นไปเอาอีกกระตาหนึ่งมา มาก่อนนี้กัน ว่ากระตานี่ก็สิเต็มแล้วจ้ะ สุดยอดเลยพุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ งามอีหลี งามคักงามแน่พุ่น เพิ่นเกิดอยู่บ้านเฮาเนาะ สุดยอดของความสวย อืมพุ่นน่ะ ข้างบนนี่คนมาแตะมาต่อยเพิ่นแต่ว่าข้างล่างนี่ งามคักจ้ะ เอ้าขาดแตกหัก เดี๋ยวเอาก้อนนี้หน่อยไปเอากระตาใหม่มาใส่อีกสามก้อนนั่น นี่ สองก้อนนั้นจะไปเอากระตาอื่นมาใส่ สุดยอดของความอ่อน ความสวย สวยงามขนาด อืมก้อนนี้แม่ ก้อนนี้ก็ใส่ได้เด้อจ้ะเด้อ โอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยยังอ่อนอยู่ มึงไงนี่พุ่น ตากแข็ง เดี๋ยวจะพาไปเอากระตาใหม่มาใส่เด้อพ่อแม่พี่น้องพุ่น ห้ามพุ่นอันนี้มันเต็มแล้ว บ่อยากให้มันซ้ำแม่จ้ะ แค่นี้ก็ล้นกระตาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตาใหญ่เด้อนี่เด้อ ไปเอากระตาใหม่มาก่อนจ้ะ ก่อนไปเอากระตาใหม่แล้ว โอ้ยมึงเนี่ย งัดเอาก่อนนี่กัน บ่ได้ต้องงัดมือขวา มือขวาพลังลายกับมือซ้าย ปาดโธ่ สุดยอดเลยพุ่นนะ อืม พุ่นนะ สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดของความอ่อนความสวยพุ่น เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาใจเย็นจ้ะ มาตัวพ่อแม่พี่น้อง แต่กระตามให้มาแล้ว มาต่อมาต่อ โอ้ยเนาะ โอ้ย แม่งก็งึดลาย โอ้ยขออนุญาตงัดพุ่นเลย กระย้อนสิไปงัดมือเดียวพ่อแม่พี่น้องแต่สองมือจอยก็ยังงัดยากอยู่พุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะจ้ะ อันนี้ยาวก้านยาวคักเบิ่งแน่พุ่น อันนี้ยาวงาม สุดยอดเลย เฮ้ยเราสิไปงัดมือเดียว แต่สองเนี่ย มือหัวซักหัวความอยู่ พุ่นนะ หัดเอาแล้วพุ่นอันอ่อนๆปล่อยไว้ มันใหญ่ นี่นี่ นี่ โอ้ย ขย้อนสิไปงัดมือเดียว สุดยอดอีหลีพุ่นนะ สุดยอดความสวย เลิศมาก เห็ดแม่ไก่ นั่นแล้วก็มาเบิ่งก่อนนี่ นี่ก่อนแรกที่จอย งัดมือเดียว มันบ่ขึ้นซะแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ กอบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะสวยงาม เลิศอีหลี ไปสิพาไป ฉีกเห็ดตากแห้ง อีกก่อนหนึงจะไปทอดล่องทอดแบบสดๆเบิ่งจะไปแช่น้ำส้มเบิ่งว่ามันสิขาวคือเก่าบ่ เลิศคักเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย สวยงามมาก เลิศคักจ้ะ โอ้ย เป็นไงจ้ะ เต็มท้ายรถบ่พุ่น นี่ไหม แม่งตอดเจ็บจะได้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเต็มกระตาใหญ่พุ่น ทางฟังทั้งพี่ แล้วก็ในรถอีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลิกงานแวะซื้อดอกไม้จ้ะ หอมถั่วงอก เนื้อบดต้นหอม มาเบิ่งในรถจอยบัดใช่นี่ ภายในหอดบ้านได้พ่อแม่พี่น้องมาจอดอีกหัวไม้จะไปซื้อดอกไม้พี่นะ ซื้อดอกไม้สวยๆไปจัดบ้านค่ะพุ่น พุ่นอยู่หน้ารถก็เต็มอาญะอยู่พุ่น พุ่นน่ะ ดอกไม้เยอะแยะ ไปแวะพุ่นกัน ไปแวะห้างซื้อไข่ซื้อของกัน พามาชมหน้าบ้าน เสียงอ้ายแล้วกินข้าว กะแอมกะไอ